มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปู่ไพวงษ์โพสต์คลิปคุยกับแอฟทักษอร ปู่ไพวงษ์คุยกับอดีตลูกสะใภ้แอฟทักษอร หลังทานข้าววันเกิดค่ะ ทำเอาคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ถึงขั้นยิ้มแก้มปรินะคะ เมื่อได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลานในวันคล้ายวันเกิดของตนเอง โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ควงว่าที่สะใภ้ใหม่ แมทภีรนีย์คงไทยมาร่วมงานวันเกิด ขณะที่ภูผาเตชะณรงค์ก็ควงว่าที่สะใภ้มิ้นท์ชลิดา วิจิตรวงศ์ทอง มาร่วมงานวันเกิดเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมทั้งถ่ายภาพครอบครัวสุดชื่นมื่นค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญก็พาลูกสาวน้องปีใหม่ ไปกราบอวยพรวันเกิดคุณปู่นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเจ้ามือเลี้ยงวันเกิดให้กับคุณปู่ ทำเอาปู่ไพวงษ์ปริ่มใจที่หลานสาวโตขึ้นมากๆค่ะ งานนี้ตัวกลางอย่างคุณอาภูผาแล้วก็มิ้นท์ชลิดานะคะ ก็ต้องเข้าร่วมงานทั้งสองวัน ก็เลยขอแชร์ภาพประทับใจลงใน ไอ จี ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าถึงจะต่างวันต่างเวลา แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีต่อใจของคนสูงวัย ที่ลูกหลานให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน สร้างความสุขทางใจให้มากทีเดียวค่ะ ซึ่งคุณปู่ก็ได้ออกมาเผยคลิปความน่ารักที่กำลังพูดคุยช่วงหนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าแอฟแล้วก็คุณปู่คุยกันน่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณปู่บอกเลยว่าแอฟจะเลี้ยงเหรอ เลี้ยงไม่ได้ต้องให้ปู่เลี้ยง แอฟจะมาเลี้ยงอะไรปู่ ในขณะที่แอฟเองก็ทำเสียงอ้อนเลยนะคะว่าก็เลี้ยงวันเกิดค่ะ ถ้าปกติไม่กล้าเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ
ต้องให้ปู่เลี้ยงแอฟจะไปเลี้ยงอะไรปู่
เลี้ยงวันเกิดค่ะ ถ้าวันปกติก็ไม่ไม่ไม่กล้าเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ
โอ้ย
แหมเป็นบทสนทนาสั้นๆที่น่ารักมากเลยล่ะค่ะ และหลังจากนั้นน้องปีใหม่ก็เริ่มร้องเพลง Happy Birthday ให้กับคุณปู่ทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ